พระคาถาเทวดาคุ้มครองสวดวันละสามจบก่อนนอนทุกวันนามโมตาาัสสะภะคะวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะนามโมตาาัสสะภะคะวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนามโมตาาัสสะ ภะควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธทัสสะเทวากานะนิกาเทธาหิกาสัมสัมกาทากาเรกะิสัมวายะยะพัสัมนีนาอะมันภูรมายูปุตุยะเทวากานะ นิกาเทธาหิกาสัมสัมกาทากาเรกถิสัมวายยะพัสสมนีนาอมันภูรมายูปุตุยะเท е วาการนะนิกาเทธาหิกาสัมสัมกาทากาเรกถิสัมวายยะ พัสัมนีนาอะมันภูรมายุปุตุยะ